เราจะมีสลักหนึ่งตัวครับ เนี่ยอันนี้ก็ DIY ครับเอาน็อตรองเสานะครับ ใช้ยกท่อครับ มันก็จะเป็นถ้าเข้ากับท่อแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง BNT Siripong นะครับผม วันนี้ครับ สืบเนื่องมาจาก สมาชิกท่านหนึ่งครับท่านอยากเห็นกรงยกท่อครับว่า มีลักษณะแบบไหน ทำไมถึงยกขึ้น ได้อย่างเงี้ย โดยที่ไม่ต้องเจาะท่อนะครับ
Okay.
เพราะว่าสืบเนื่องมาจากคอมเมนต์ของคุณสัตวัฒน์แสนภวานะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ประสบการณ์อีกแล้วครับท่าน เพราะว่าเราท่อตัวนี้นะครับ ลูกค้าจะสั่งไปทำแท้งน้ำครับ แท้งน้ำคือจำเป็นจะต้อง
Okay.
safe คือ safe อย่าให้มันมีรู นะครับ อย่าให้มันมีรูพุนให้มีแต่รอยต่อระหว่างท่อนะครับเนี่ย ให้มีรอยต่อระหว่างท่ออย่างเงี้ย ให้ลูกค้าเขา ฉาบเขาโป๊เอา แต่พวกรูเล็กๆน้อยๆนี่เราไม่ควรไปเจาะมันนะครับ เพราะว่าจะเพิ่มงานให้กับช่างกับลูกค้าครับ เวลาไปโป๊ไปอัด ถ้าไม่อยู่มันก็ เสียเวลานะครับ ดังนั้นครับ ก็เลยคิดค้น กรงขึ้นมาครับ DIY ครับ คิดค้นกรงขึ้นมา กรงยกท่อครับนี่ลักษณะของมันเดี๋ยวจะพาไปดูครับ นี่ครับกรง ตัวนี้ครับใช้สำหรับยกท่อเมตร 20ครับ เหล็กที่ใช้เป็นเหล็ก ค่อยครับ นี่ก็เข้าสนิมละสนิมเดียวแล้ว แล้วก็ทำหลบบ่าครับ เนี่ย ทำหลบบ่าให้เข้ากับบริเวณปากบ่าท่อตัวนี้นะครับ ท่อตัวนี้จะมีบ่าครับเห็นไหม บ่าของท่อนะเราก็จะเอา บ่าของท่อมาใส่ให้มันอยู่บริเวณนี้นะครับ เพื่อเป็นตัวรองรับน้ำหนัก แล้วก็ทำห่วงครับทำห่วงขึ้นมา ห่วงสี่มุมครับ1 2 3 4เนี่ยห่วงสี่มุม ลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าเราจะ เอาโซ่ครับ โซ่คล้องเข้าไปทำเป็นตะขอครับคล้องเข้าไปอย่างนี้ ตะขออยู่บนรถครับไม่ได้เอามาให้ดู ส่วนตัวนี้ครับเป็นตัวประกบครับ เราจะมีสลักหนึ่งตัวครับ เนี่ยอันนี้ก็ DIY ครับเอาน็อตรองเสานะครับ นี่ เปิดให้ดู นี่ครับ เวลาใส่ ก็ตัวนี้ก็น็อต ครับจับน็อตใส่ ตัวนี้ก็เอาเหล็ก นะครับเหล็กที่เหลือใช้ปกติผมจะ ที่แรกคิดว่าจะเอาฝั่งนี้นะครับมาไว้ฝั่งนี้แล้วก็ เอาเหล็กตัวนี้ มาเกาะตะขอแบบเนี้ย เอาเหล็กตัวนี้ครับมาเกาะตะขอ แต่ว่าทำไปทำมามาได้แบบนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับใช้งานได้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูตอนประกอบเข้าครับทำยังไง ทำงี้ครับ แล้วก็จับ เหล็กตัวนี้ครับมาแล้วก็สอดเข้าตะขอที่เราก่อไว้ แล้วก็ดันเข้า แล้วก็สอดสลักลงไปเพื่อไม่ให้มัน ดีดออกมาครับ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวมาดูตอนประกอบใส่ท่อครับ
A few minutes later.
เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการประกอบใส่ ท่อดูให้ดูนะครับผม ปกติแล้วจะมีไอตัวนี้มันจะห้อยอยู่บนเครนครับแต่เราไม่ได้เอาเครนมาเทียบ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดูนะครับ นี่ครับก็คือลักษณะของ กรงที่เราใช้ยกท่อครับมันก็จะเป็นถ้าเข้ากับท่อแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่แหละ ไอ้บ่าตัวนี้ก็จะมารับตรงนี้พอดีครับ ผมทำบ่าไว้ประมาณ สัก8จุดครับ
Okay.
การพลาดครับถ้าบ่าตัวนี้ มันหลุดออกมามันก็ยังเหลือบ่าตัวนี้ไว้คลอง ก็ ขึ้นอยู่กับท่อของ เราด้วยนะครับผมถ้าท่อมันไม่แข็งแรงเราก็ไม่สามารถยกแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเอาไปใส่น้ำนะครับ พยายามอย่าให้มันมีรูหรือมีรอยที่จะทำให้น้ำซึมได้นะรูพวกนี้ปกติแล้ว ถ้าขึ้นท่อนะครับท่อแบบนี้เขาจะเจาะเอาเหล็กตอกเข้าไปแล้วก็คล้องโซ่ เกาะขึ้นเลยซึ่งมันก็ทำเพิ่มงานให้ลูกค้านะครับมันก็จะทำให้ลูกค้าเสียเวลาแล้วก็บางครั้งลูกค้าก็อุดมันก็ไม่อยู่นะครับดังนั้นเราต้องพยายามเซฟนี่ครับลักษณะของกรงครับ คุณสัตวัฒน์ถ้าได้ดูก็ ดูเป็นแบบอย่างครับถ้าจะเอาไปทำนะครับผมก็โอเคครับไม่มีปัญหาครับไม่มีลิขสิทธิ์ดัดแปลงได้ครับ ทำได้ครับดัดแปลงได้ เพราะว่าอันนี้ผมก็เอาเหล็กเศษครับเหล็กเศษปกติมันก็จะเป็นเหล็ก ไอ้ตัวเดียวก็มาดัดเอาแต่อันนี้ผม เหล็กเศษมันเยอะครับมันเหลือก็เลยเอามาตัดดัดแปลงเล็กๆน้อยๆครับอาจจะไม่สวยแต่ก็ใช้งานได้จริงครับ โอเคนะครับ ก็พามาดูครับพามาดูดีนะครับที่มีคนสนใจนะครับ มีคน คอมเมนต์เข้ามาสอบถามนะครับ ผมดีใจครับผมดีใจเป็นกำลังใจ นะครับว่ายังมีคนสนใจดูในงานของเราอย่างเงี้ย นะครับ ก็มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับมาสอบถามปรึกษาได้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมมีปัญหามีคำถามนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ อย่างเช่นคุณสัตวัฒน์เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์มาถามเรื่องกรงของผมผมก็ ว่างผมก็จะอัดคลิปลงให้ดูนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางเอาไปใช้ในการดัดแปลงทำ เป็นของตัวเองอย่างเงี้ย ก็ทำได้นะครับผมไม่หวงครับ จัดไปเลยครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ